ชาวบ้านไม่มีทางเลยจริงๆครับ จะโยไปเชื่อฝั่งไหนเลยเนี่ย นะ เอาฝั่งไหน ซวยเลย นี่ฮะมันต้องคิดแล้วตรงนี้ทำไงจะให้ชาวบ้านเขาเข้าใจ มันต้องมีหลักเลยนะครับว่าประกาศตัวตนสิครับนักวิชาการ ประกาศเลยไม่เป็นไรหรอกครับนักวิชาการมืออาชีพเออ ให้มันชัดไปเลย โอเคไหม ต่อไปก็นักวิชาการการค้าให้มันชัดๆไปเลย เออ เอาจริงๆนะ คุณก็ศึกษาแข่งกันสิที่นักวิชาการเนี่ยใช่ไหม เอาข้อมูลอะไรมาใส่สิครับ ใช่ไหมต้องไม่รู้ต้องประกาศไปแล้วตอนนี้ ไม่งั้นชาวบ้านแบ๊ะๆหมดเลย นะ ฉีดก็ไม่ฉีด ฉีดแล้วเดี้ยงดื้อๆอย่างเงี้ย อ้าว นักวิชาการมืออาชีพก็ต้องมาพูดให้มันชัดเจน มันทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เหตุผลอะไรหนึ่งสามสี่ห้าก็ว่าไป ส่วนมืออาชีพ ในการดูแลชาวบ้านเนี่ยอย่าลืมนะ นักวิชาการมืออาชีพ กับนักปฏิบัติการอาชีพต้องแยกให้ออกนะครับ นักปฏิบัติการอาชีพเขาพูดยังไง เห็นไหมครับ นักวิชาการมืออาชีพ ไม่ได้ปฏิบัติการ งงไหมครับไม่งงนะไม่งงนะ มันต้องขึ้นตาชั่งแล้วพี่ ถามว่าใครตัดสินใจที่นี่ครับ อ้าวเซซว่าผู้บริหาร นะ ผู้บริหาร ของกระทรวงอะไรก็ว่ากันไป จะตัดสินใจด้านไหนที่นี่ครับ ก็ให้มันชัด ผู้บริหารต้องมาให้เข้าใจให้ชาวบ้านเข้าใจ ถ้าผู้บริหารไม่เข้าใจเลยมาถึงก็ดูแค่ paper หน้าตัก ถามว่าใครเป็นคนส่งข้อมูลตอนนั้น นักวิชาการมืออาชีพใช่ไหมส่งข้อมูลเข้ามาหรือนักวิชาการด้านปฏิบัติการอาชีพ ไม่รู้ทางฝั่งลง เรื่องของอาชีพนาทีนี้ นักปฏิบัติการ ด้านสาธารณสุข โดยอาชีพฟังให้ดีนะโดยอาชีพกับมืออาชีพคนละเรื่องกันนะ อ่า หูมนุษย์เนี่ยมันถึงจะเข้าใจได้ เวลานี้มันก็มั่วไปมั่วมา นักปฏิบัติการ นักปฏิบัติการมืออาชีพเอาตัวรอดประจำวันทุกวันนี้ใช่ป่ะ ถามว่าใช่ไหมครับ ใช่ป่ะ ใช่ไหมพี่ แล้วชาวบ้านล่ะทีเนี้ย จะไปไง ยากนะ <laughs> บริหารจัดการความคิดก่อนพี่ นะขึ้นทะเบียนแม่งเลย นักวิชาการมืออาชีพ ขึ้นทะเบียนไปเลยให้มันรู้ไผเป็นไผไปเลยพวกนี้สอนมนุษย์ทีเดียว สอนมนุษย์ ให้มันชัด เอาไว้โต้แย้ง สอนมนุษย์ ทีนี้มนุษย์ที่ร่ำเรียนถนนสาย วิชาการอาชีพ นะพอเวลาเขาเขาก็ปรับระดับขึ้นไปเรื่อยก็ศึกษาเพิ่มไปด้วยศึกษาวิจัยเพิ่มไปเรื่อยศึกษาวิจัยเพิ่มไปเรื่อยใช่ไหม อะไรก็ว่ากันไป ก็มันไม่มีอะไรมันไม่มีหาเหวอะไรหรอกครับ ดีกับไม่ดีนั่นเองครับ อันตรายกับไม่อันตรายมันก็อยู่แค่นี้ครับ ต้องมาให้ข้อมูลอันตรายกับไม่อันตรายแล้ว ย้ำนักวิชาการมืออาชีพ ไปเกรงใจใครอ่ะ อ่า มืออาชีพไปเกรงใจใครอ่ะจะรู้นะ กลัวไม่มีเงินเดือนใช้ใช่ไหม เออ หรือว่ายังรับเงินเดือนอยู่เออก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะ ใช่ไหมครับ สรุปแล้วนักวิชาการมืออาชีพก็ไม่กล้าอีกแหละ เพราะมันต้องรับค่าตอบแทนประจำเดือนอยู่ใช่ไหม แข็งไปหน่อยอ้าว คือคือคนที่รู้จริงนี่มันต้องแข็งครับ มาอ่อนไปได้ยังไงล่ะครับอ่อนไปก็แย่สิครับสังคมจะไปยังไงต่อ พอได้ไหมครับลุง พูดแนวทางอย่างนี้พอที่จะเก็ตบ้างไหมครับว่า นะสรุปกันแล้วกันนะว่า นักวิชาการ มืออาชีพก็กลุ่มไหนกลุ่มครูบาอาจารย์สอนมนุษย์นั่นแหละ โอเคไหมครับต้องแยกให้มันชัดๆนะ โอเคไหม กับ นักปฏิบัติการ โดยอาชีพ ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนนะ ถามว่าใครทีนี้อ่ะ ก็ก็นายแพทย์นางแพทย์นางสาวแพทย์นั่นแหละพี่ นั่นก็เรียกว่านักปฏิบัติการมืออาชีพ ทีนี้ โดยโดยเนื้อเยื่อเขาเนี่ยโดยสามัญโดยสามัญสำนึกโดยความโดยความสำนึกเขาจะยึด วิชาการโดยอาชีพแค่ไหนเป็นเพียงใด ส่วนหนึ่งแล้วมากด้วย จะยึด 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 วิชาการ มืออาชีพไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเปล่าเถียงลุงไหมทีเดียว แล้วก็มายึดเรื่องของปฏิบัติการเป็นอาชีพแปดสิบ เห็นหรือยังมองออกไหมครับที่ว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจึงโยไปโยมาไง เออ เออเออ เห็นไหมครับทีนี้ในการตัดสินใจจริงๆผู้บริหาร จะยึด ฝั่งปฏิบัติการ โดยอาชีพ ฝั่งภาษาเนี่ยโดยอาชีพ กลับมายึด ฝั่งวิชาการมืออาชีพ มืออาชีพกับโดยอาชีพ ต่างกันนะครับ ถ้าเป็นลุง ไม่มีความรู้ส่วนตัวเลย ถ้าคือจะช่างนะ ลุงก็ต้องยึด ฝ่ายวิชาการ มืออาชีพเป็นหลักครับท่าน อันนี้ทุกวันนี้นะฮะ เท่าที่สังเกตเนาะ ฝ่ายบริหาร ไปยึดข้อมูล ฝ่ายปฏิบัติปฏิบัติการโดยอาชีพ เป๊เลยพี่ เป๊เลยทีนี้เป๊เลยโยเลยทีนี้ โยเลย พอโยไปแล้วมันเกิดขึ้น ก็ความสูญเสียประจำวันแล้วครับ ก็เห็นกันอยู่แล้วอ่ะ ไอ้วัคซีนวัคซีนทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เห็นเห็นกันอยู่แล้วจะดื้อไปไหนล่ะครับดื้อไปทำไมดื้อไปหา ของลับเดี๋ยวมันมีทุกคน แต่ความลับมันปิดไม่ได้หรอกทุกวันนี้รู้ไหมเนี่ยมันมันปิดไม่ได้ยังไงก็ปิดไม่ได้เข้าใจยัง เห็นกันจะจะดื้อๆกันอยู่อย่างเงี้ย เขาเรียกว่า ยังจะหน้าตาใสยังไงโกหกหน้าตาใสได้ยังไงจะรู้นะ เอาเอาเอา บิดกันแบบหน้าตาใสๆงั้นเหรอ ผู้บริหารทำเงี้ยเหรอ ฮะเอางี้เอางี้เหรอ ไม่รู้ใครก็ตามที่พอจะรู้ตัวว่าผู้บริหารเนี่ย ผู้บริหารจะมีอำนาจ นะ มีอำนาจสั่งลายเซ็น ค่าของคน อยู่ที่คนของใคร ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของคนอยู่ที่ผลนามสกุล ค่าของคนอยู่ที่ผลของอยู่ที่คนของกู ไอ้เรื่องคนของกูเนี่ยมันจะบ้ามันจะพังตรงนี้หรือเปล่า และค่าของคนอยู่ที่ผลของลายเซ็นของใครของกูอีกแหละ ใช่ไหมครับผู้มีอำนาจเนี่ยจะมีลายเซ็น ตามกฎหมาย เซ็นก็ อนุมัติหรือไม่อนุมัตินั่นเองครับท่าน ง่ายๆคือจ่ายไม่จ่ายนั่นเองครับผม จ่ายอะไร ก็จ่ายมันนี่แล้วครับมันนี่มาจากไหนทีนี้ เห็นไหมครับ เรื่องอย่างเงี้ยคิดไม่ได้เลยพี่ ถ้าคิดไม่ได้ก็พากันตกคูลงคลองทั้ง มันเป็นกันทั้งโลกนะให้รู้ไว้ ทั้งโลกใบนี้นะ ยังไงยังไงลุงก็บอกว่าทางด้านวิทยาศาสตร์ สาธารณสุขเนี่ยมันจะ expire นะครับ มันเสื่อมนี่นะครับ อืม มันเสื่อม มันมีคำหนึ่งที่มันดุเด็ดแบบมันมาก เดี๋ยวนะ มันอะไร อืมกลางวันยังคุยอยู่เลย ล้มเหลว สาธารณสุขล้มเหลวมันมากไป มันพลิกขั้วมากเกินไป แต่ถ้าเป็น expire มันก็น่าคิดนะค่อยๆเป็นไง เห็นไหม expire ยังไงก็อยู่ในเกณฑ์นี้ครับท่าน ระบบสาธารณสุขของโลก มาจากการเริ่มต้นร่ำเรียนเขียนอ่านสรีระของร่างกาย อ่า และมาถึงไอ้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนาที่เขาระบุมาเนี่ย มันไปต่อไม่ได้เพราะ สุดท้ายก็ ก็ช่วยไม่ได้ ถามว่าใครเป็นคนระบุไวรัสโคโรนา เนี่ย ถามว่าใครเป็นคนระบุไวรัส ไอ้โควิด สิบเก้า ที่เขาว่า นั่นแหละคือนี่คือภาษา ลุงไม่เกี่ยวตรงนั้นนะ พอจะเดา นู่นมาจากฮูนู่นครับ เห็นไหมครับ กติกาโลก มาจากฮู เอะมาเถิง แม้แต่วัคซีน มีคนผลิตได้ทำได้อ้าวเสนอไปฮู ทีนี้ความรู้ เชิงวิชาการแท้ๆของฮู บุคลากรของ ฮูแท้ๆเนี่ยแท้ๆนะแท้ๆนะ วิชาการถามว่ามีกี่คน ส่วนนั้นก็รู้สึกจะมากด้วย เป็นในรูปของเข้าไปเข้าในเข้าข้างฝั่งปฏิบัติการไป เห็นไหมครับ มันก็เลย โยมาตั้งแต่ฮูนู่นนะพี่ เห็นไหมครับ ต่อไปฮูก็จะไม่เกิดประโยชน์แล้วครับสั่งอะไรต่างๆมาไม่ได้ผมบอกอนาคตข้างหน้านะ อนาคตข้างหน้านะเรื่องของเรื่องของสาธารณสุขอย่างเดียวนะอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงนะ มันจะเป็นของประเทศไทยของประเทศมัน เอาจริงๆ เหมือนกับเงินเหมือนกัน อืม มันจะมี inter money เอาไว้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันระหว่างประเทศ ค่าจะต้องค่าเดียวนะครับ อนาคตจะเป็นต้องเป็นค่าเดียว ถ้าหากว่ามีความแตกต่างระหว่างการแลกเปลี่ยน มันหาความยุติธรรมไม่ได้หรอกครับ ยังไงก็ไม่ได้ ผมว่ามันจะหลุดไปอย่างตรงนั้นนะอนาคตข้างหน้า กลับมาถึงสาธารณสุขก็เช่นเดียวกัน ประเทศใด ที่สามารถ ทำให้ประชากร ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ประเทศนั้นก็จะเป็นไข่แดง ที่จะทำให้ นานาชาติเขาจะเข้ามาเยี่ยมเยือนมากินมานอนมาอะไรก็ว่าไปในประเทศนี้ลองคิดในแพ็กเกจความคิดตรงนี้สิครับ ถ้าประเทศไทยตั้งหลักตรงนี้ไม่ได้เสมอหนึ่งก่อกำแพงครับท่าน กูไม่สนแม่งทั้งนั้นแหละหูเฮอ ไม่ใช่พ่อกูสักหน่อยเดียวเอง ต้องคิดอย่างนั้นให้ได้ครับผม เพราะว่าไปตามเขาเราแย่ไหมล่ะ เออ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อเขาหมดใช่ไหมที่ว่านะ ซื้อเขาหมดใช่ไหมครับ แม้ว่าจะมีโรงงานผลิตในประเทศไทยก็ตามทีก็ต้องซื้อใช่ไหมครับ หนีไม่พ้นเรื่องซื้ออยู่นะครับนะครับ นะที่ลุงหงอกพูดเช่นที่ว่านี้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ มันมาถึงยุคของพลังงาน พลังงานมีไว้สำหรับรักษากันและกัน มันหมดยุคเคมี โอเคไหมครับ แล้วเคมีมันก็มันจะอันตราย แล้วก็ expire ที่สุดมันช่วยไม่ได้ อย่าลืมนะ ลุงพูดเสมอว่า ไอ้วัคซีนวัคซีนที่ว่าเนี่ย ที่ผลิตมาทุกวันเนี่ยครับ เขาใช้ไฮเทคในการผลิต มันไม่ใช่ใส่ครกสักตำตำตึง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 ออกมานี่คือ ผสมน้ำอะไรก็ว่ากันไป มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรม เห็นไหมฮะ มันเป็นเรื่องนู้นไปแล้ว เนี่ยพันธุกรรมของของสัตว์โลก มาจากนกหนูปูปลาว่าไป เออ เออ แล้วก็มาผสมผสานกับพันธุกรรมของมนุษย์ก็คือเลือดนั่นแหละหนีไปไหนเลือดมนุษย์นั่นแหละ เข้าใจยัง มาตัดต่อเข้าไปมันก็สร้างตัวนึงขึ้นมา แล้วก็ควบคุมด้วยคลื่น มันถึงขั้นฝังชิปไปแล้วนะครับ เข้าไปในเลือดเนื้อ เมื่อไหร่ทีนี้มันจะเกิดออกฤทธิ์ทีนี้ครับ ทุกวันนี้ใส่เข้าไปหน่อยเดียวออกฤทธิ์เห็นเห็นอยู่แล้ว ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็ชักแงกๆแล้ว มีไหมครับ อ่าเห็นไหม สำหรับคนที่มีภูมิต้านทานมากๆมันก็ยังไม่ออกฤทธิ์ในวันสองวันห้าวัน มันจะออกฤทธิ์หนึ่งเดือนผ่านไปหนึ่งปีผ่านไป อะไรเกิดขึ้นร่างกายมนุษย์แย่ลงแย่ลงใช่ไหมครับมองเป็นไหมครับตรงนี้ นั่นคือไฮเทคครับท่าน ไฮเทคโนโลยีเขาเขาขนาดนั้นไปแล้ว